สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมาพาไปดูนะครับว่าสิ่งสำคัญที่ควรรู้เกี่ยวกับความพร้อมในการใช้งานแล้วก็ความเข้ากันได้ของ Apple Intelligence นะครับ Apple Intelligence เนี่ยมันเป็นระบบอัจฉริยะนะครับ เป็นระบบส่วนบุคคลที่จะช่วยให้เราเนี่ยสื่อสารทำงานแล้วก็ถ่ายทอดความเป็นตัวเองนะครับ โดยที่มันเนี่ยจะนำโมเดล Generative มาใหม่ มาผสมผสานแล้วก็ มีบริบทแบบเฉพาะตัวของผู้ใช้นะครับ เพื่อที่จะนำเสนอให้เป็นประโยชน์แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรามากที่สุด โดยที่ยังคงปกป้องความเป็นส่วนตัวของเราด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยอาจจะมีคำถามที่ เกี่ยวกับความพร้อมในการใช้งาน แล้วก็ความเข้ากันได้ของ Apple Intelligence นะครับ ซึ่งวิธีการตอบเนี่ยมันก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 4 หัวข้อด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือ คำถามที่ว่า Apple Intelligence เนี่ยจะพร้อมให้ใช้งานเมื่อไหร่นะครับ Apple Intelligence เนี่ยมันจะพร้อมให้ใช้งานในรูปแบบในการอัปเดตซอฟต์แวร์ฟรีนะครับ แล้วก็คุณสมบัติชุดแรกของ Apple Intelligence เนี่ยมันจะพร้อมให้ใช้งานในรุ่นเบต้าเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เดือนตุลาคม 2024 นะครับ โดยเป็นส่วนหนึ่งของ iOS 18.1 iPadOS 18.1 แล้วก็ macOS Sequoia นะครับ 15.1 โดยที่ คุณสมบัติอื่นๆเนี่ยจะทยอยเปิดให้ใช้งานในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ ณ วันที่ อัดคลิปนี้เนี่ยก็เป็นเดือนธันวาคมแล้วนะครับ ก็ทยอยเพิ่มฟีเจอร์ในการใช้งานมามากขึ้นแล้วนะครับ จากเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ ทีนี้เนี่ย มาถึง อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ที่เข้ากันได้เกี่ยวกับ Apple Intelligence นะครับ ตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีให้พร้อมใช้งานบน iPhone 16 16 Plus 16 Pro แล้วก็ 16 Pro Max นะครับ รวมถึง iPhone 15 Pro 15 Pro Max แล้วก็ iPad และ Mac รุ่นที่มีชิป M1 หรือไม่กว่าด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องตั้งค่า Siri เป็น ตั้งค่า Siri เนี่ยที่ใช้ภาษาของอุปกรณ์เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแบบสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษไม่พอนะครับ ต้องเป็นภาษาอังกฤษแบบสหรัฐอเมริกาด้วย โดยที่ภาษาแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยจะ Apple เนี่ยจะเพิ่มเติมแล้วก็ทยอยเปิดให้ใช้งานในปีหน้านะครับ ซึ่งก็อาจจะต้องรอประกาศดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ย Apple Intelligence เนี่ยจะรองรับภาษาอะไรบ้างนะครับ ก็คือเริ่มต้นเลยจากภาษาอังกฤษแบบสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ ภูมิภาคส่วนใหญ่ทั่วโลกเนี่ยในเดือนธันวาคมก็คือตอนนี้เริ่มใช้งานแล้ว แล้วก็เดือนธันวาคมก็จะมีอัปเดตในการรองรับภาษาอังกฤษแบบออสเตรเลีย ภาษาอังกฤษแบบแคนาดา ภาษาอังกฤษนิวซีแลนด์ ภาษาอังกฤษแอฟริกาใต้ แล้วก็ภาษาอังกฤษสหราชอาณาจักรนะครับ ทีนี้เนี่ยภายในปีหน้าเนี่ย Apple Intelligence เนี่ยก็จะทำให้รองรับภาษาอื่นให้มากขึ้นนะครับ เช่น ภาษาอังกฤษของสิงคโปร์ ภาษาเวียดนาม ภาษาจีน ภาษาอังกฤษอินเดีย ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน ภาษาอิตาลี ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาโปรตุเกส แล้วก็ภาษาสเปนนะครับ แล้วก็อื่นๆที่จะอัปเดตให้ภายหลังนะครับ ก็รอลุ้นว่าในไทยเนี่ย มันจะมีอัปเดตเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่า User ในไทยใช้งาน Apple Intelligence กันเยอะๆเนี่ย ก็คาดว่าจะมี Apple Intelligence ภาษาไทยแน่นอนนะครับ ทีนี้เนี่ย คำถามสุดท้ายก็คือลูกค้าจะเปิดใช้งาน Apple Intelligence บน iPhone ที่รองรับได้ยังไงนะครับ ก็คือหากต้องการเปิดการใช้งานเนี่ยแค่อัปเดตเป็น iOS 18.1 นะครับ สามารถ ไปที่ตั้งค่าแล้วก็แตะตรง Apple Intelligence แล้วก็ Siri เนี่ย แล้วก็แตะให้มันเข้าร่วมรายชื่อที่รอใช้งาน Apple Intelligence นะครับ พอหลังจากเราใช้ฟีเจอร์เปิดใช้ฟีเจอร์นี้แล้วเนี่ย มันจะทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดตัว Apple Intelligence มาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะเปิดให้ใช้งานภายในไม่กี่ชั่วโมง ทีนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ถ้าความเร็วอินเทอร์เน็ตของเราค่อนข้างสูง แล้วก็ดาวน์โหลดตัว Apple Intelligence ได้ไวเนี่ย มันก็ใช้เวลาที่แตกต่างกันไม่นานนะครับ ลูกค้าก็ได้รับแจ้งเตือนทันทีนะครับ เมื่อเปิดใช้งาน บน iPhone แล้วก็โมเดล Apple Intelligence เนี่ย มันจะพร้อมให้ดาวน์โหลดหลังจากเปิดใช้งานนะครับ ตรงนี้เนี่ยเท่ากับที่ ได้ลองเปิดใช้งานดูนะครับ ก็คือรอเต็มที่เนี่ยอาจบางทีแค่ 24 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่ากดเปิดฟีเจอร์ไปเนี่ยรอแป๊บเดียวนะครับ ก็จะมีให้ดาวน์โหลดแล้ว พอดาวน์โหลดมาเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยรอที่มันประมวลผลแล้วก็จะพร้อมใช้งานในไม่เกิน 24 ชั่วโมงแน่นอนนะครับ สำหรับสัปดาห์ต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ